แท้แดนสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาอยู่กับของเล่นครับตัวนี้ก็คืออะไรครับเพื่อนๆรู้ไหมอันนี้ก็คือ crab กับ Cartoon Cat นะครับเป็นเจ้าปูได้สีอะไรอู้ได้สีเขียวหน้ามันดุนะครับเจ้าตัวนี้ ว้าวดูมันสั่นสิครับ ตุ้ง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 ว้าวนี่ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็ นี่มังกี้ ลิง ตีลังกา <laughs> ไดโนเสาร์ใช่ไทแรนโนซอรัสไหมรู้สึกว่าน่าจะไม่ใช่นะครับมันน่าจะเป็น raptor เจ้าไทแรนโนซอรัสก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนี่ไทแรนโนซอรัสใช่เปล่า คล้ายๆกันเลยเนาะ ตัวต่อไปเป็นวัวนะครับวัวนี่ คราว และตัวนี้ก็คือเจ้าไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสอีกหนึ่งตัว นี่ ไดโนซอรัสนี่ครับ ต่อไปนะครับเป็นไดโนเสาร์อีกหนึ่งตัวครับเป็นสีฟ้า วิ่งเร็วมาก และนี่ก็คือ lion นี่ก็คือ pig หมู นี่ตัวต่อไปอยู่ด้านบนนี้ครับก็คืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆ last คืออะไรครับ เอ้าแต่ทำไมมันเขียน mouse โอเคครับเราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย